สวัสดีครับเพื่อนๆและผู้ติดตามวันนี้ผมจะพามาดูเด่นสามตัวมาหน่วยสิบใต้มาหน่วยสิบใต้นะครับวันนี้ผมมีหนังสือมายืนยันให้กับเพื่อนๆดูด้วยนะครับว่าตัวเลขเหล่านี้ผมนำมาจากที่ไหนนะครับคือผมนำมาจากหนังสือนะครับนะที่ผมดูมาหลายๆปีนะฮะก็จะเอามาให้เพื่อนๆดูดูนะครับนี่ฮะ นี่ฮะตามนี้เลยครับนี่ฮะเขายังไม่ผิดเลยนะฮะยังไม่ผิดเลยนะฮะ นะครับ นี่ฮะ หนังสือให้ แปดห้าสี่ นี่ครับ แปดห้าสี่นี่ฮะแปดห้าสี่ตัวเลขออกมาที่แปดเก้า นะครับ ต่อไปเลยนะครับ เนี่ยหนังสือให้มาที่หนึ่งหกห้า ครับ หนึ่งหกห้าตัวเลขออกมาที่สองหนึ่ง นะครับต่อไปเลยนะครับ ต่อไปเลยนะฮะหนังสือให้หก เจ็ดแปด นี่ฮะหกเจ็ดแปด นะฮะตัวเลขออกมาที่สี่หกนะครับต่อไปเลยครับ นี่ฮะหนังสือให้ที่ แปดสี่สองนะครับ แปดสี่สองตัวเลขออกมาที่สองแปดนะครับ นะฮะแล้วดูงวดนี้นะฮะงวดนี้ เก้า เจ็ดสองนะฮะบังเอิญที่ว่าผมลงตัวเลขผิดไป นะฮะผมลงไปเก้าเจ็ดสี่นะฮะแต่ที่จริงคือเก้าเจ็ดสองนะครับเก้าเจ็ดสองตัวเลขออกมาที่ เก้าสี่ นะครับว่าต่อไปเลยนะครับ หนังสือให้มาที่หนึ่งสามสี่ นี่ครับ หนึ่งสามสี่ตัวเลขออกมาที่สามเจ็ด นะครับสามเจ็ดต่อไปเลยครับนี่ฮะตัวเลขให้มาที่หนังสือให้มาที่ห้าหนึ่งสามอ่ะงวดที่ผ่านมานี้นะครับห้าหนึ่งสามนะฮะ อ่ะตัวเลขออกมาที่ห้าเก้า นะครับครับอ่ะแล้วงวดที่จะถึงนี้นะฮะงวดใหม่ให้มาที่ห้าสามเจ็ด นะครับห้าสามเจ็ด นี่ครับห้าสามเจ็ด นี่ฮะห้าสามเจ็ดดูที่ว่า ตัวเลขที่จะออกจะตรงกับที่หนังสือให้ไว้ไหมนะฮะอ่ะจะเดินต่อหรือว่าจะผิดเป็นงวดแรกนะฮะให้เพื่อนๆพิจารณานะฮะผมเป็นเพียงแนวทางให้กับทุกท่านเท่านั้นนะครับ นะหาตัวเลขมาให้ทุกท่านนะครับกับเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับ